ฮัลโหลสบายดีมื่อนี้สิพามาทักลายโบยากเนาะลายนี้นใหนเฮ้ทักตรงมันสิบเอ็ดตองคอยสิเห็ดสองลายเป็นสิบเอ็ดสองเทือเป็นส้าสองตรงเมื่อเฮาเห็ดตองได้ตามความยาวที่เฮาต้องการแล้วเนาะแถวทำอิดแถวที่หนึ่งนใหนเฮ้ทักทัก ลงสองตองพ้อมกันทักลงสองตองพร้อมกันสองเทือเนาะจากนั้นให้เขาก็ได้มาทางหน้าทักลงหนึ่งก็ได้มาทางหน้าทักลงสองก็ได้มาทางหน้าทักลงสามหิดแบบซี่สามเทือเนาะ จากนั้นก็ได้มาทางหน้าแล้วก็ทักลงสรงตรงพร่อมกันแล้วก็ทักลงทงตรงพร่อมกันอีกจากนั้นให้เฮากลับไปเฮ็ดคืออันนั้นเฮาเริ่มต้นคนะ่ะเนาะทักสองตรงพ้อมกันหนึ่ง ทักสอง้องพอมกันอีกสองเทือจากนั้นก็ได้มาทางหน้าทักลงหนึ่งก็ได้ทมาทางหน้าทักลงอีกหนึ่งก็ได้มาทางหน้าทักลงอีกหนึ่งสามเทืาเนางเหลือสี่ตรงสุดท้ายไม่ใหนเฮาก็ได้มาทางหน้าแล้วก็ทักลงสองตรงพรอมกัน ทักลงสองตองอีกต่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทั้งหลังแม่ให้ห้าทักขึ้นมืดแถวเลยเนาะ ต่อมาจะเป็นแถวที่3แถวข้างหน้าไม่ได้ห้าทักลงจุดมดแถว ต่อมาจะเป็นแถวที่ี่แถวสุดท้ายเนาะไม่ให้เข้าทักขึ้นจนเมื่อแถว เวลาเข้าทักออกมาเนาะมันก็จะจะเป็นลายแบบซีเนาะลายนี่ง่ายๆมีแต่สี่แถวทักแถวที่หนึ่งเข้าแถวที่สี่แล้วก็กลับคืนไปทักแถวที่หนึ่งคืนเนาะอันนี้จะเป็นทั้งหน้าอันนี้จะเป็นทั้งหลังทั้งหลังทั้งหน้าลายนี้ง่ายๆโอเคหวังว่าเพื่อนๆสงสมักลายนี่เนาะบ่ยากลายนี่นะ